ทุกวันเลยค่ะ เวลาเราตรวจคนไข้เลสิกหรือ RelexSMILE นะคะ คนไข้บางคนเนี่ยเขาชอบปิดตาเช็คนะ อย่างนี้ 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 แล้วก็ดูว่า เอ่อ เอ๊ะ ทำไมสองข้างไม่เท่ากัน ทำไมนะ อีกข้างหนึ่งชัดกว่าอีกข้างหนึ่ง แล้ววัดสายตาดันเป็นศูนย์ทั้งสองข้าง ไม่จำเป็นเลยค่ะ ที่ตาสองข้างต้องเห็นเท่ากัน จริงๆแล้วนะคะ อวัยวะที่มีสองอย่างจะมีความแตกต่างกัน แล้วก็มีความความข้างเด่นกับความข้างด้อยด้วยค่ะ แล้วอาการอะไรบ้างคะ ที่ตาสองข้างเนี่ยของคนคนเดียวกันแท้ๆเลยนะ แต่ว่าไม่จำเป็นต้องเกิดขึ้นพร้อมกัน อย่างแรกเลยค่ะ หลังรักษาสายตาแล้วการมองเห็นค่ะ ถ้าเราปิดตาเช็คนั้นไม่ดีแน่ เพราะว่าถ้าเราปิดตาเช็คแล้วเราบอกว่าตาสองข้างต้องเห็นเหมือนกันหรือเท่ากันนั้นคงเป็นไปไม่ได้ เราอะจะมีตาข้างเด่นและข้างด้อย มีข้างที่เห็นชัดกว่า แม้ว่าจะเห็นชัดที่สุดแล้วก็ตาม ไม่แปลกอะไร แต่หมอแนะนำว่าเราควรจะใช้สองข้างไปด้วยกันมากกว่า นั่นคือสิ่งที่ควรกระทำนะคะ ตาย่อมมีข้างเด่นข้างด้อยอยู่แล้ว และข้างเด่นเนี่ยก็จะชัดกว่า เพราะฉะนั้นในคนคนเดียวกันไม่ว่ารักษาสายตาแล้วได้ศูนย์ศูนย์หรือใกล้เคียงศูนย์ก็ตาม สองข้างไม่จำเป็นต้องเท่ากันนะคะ อาการอื่นๆที่อาจจะไม่เท่ากันได้ ก็มีเรื่องของการระคายเคืองตาค่ะ บางทีนะคะทำในตาคนเดียวกันแท้ๆเลยนะคะ บางข้างเนี่ย ซ้ายเคืองกว่าขวา บางคนขวาเคืองกว่าซ้าย อันนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร อาจจะไม่เท่ากันก็ได้นะคะ ไม่ต้องตกใจแต่อย่างใดนะ เราก็ดูแลตัวเองในสองข้างที่คุณหมอแนะนำเหมือนเดิมในแง่ของการดูแลหลังการรักษาตา อาการที่สามที่สำคัญก็คือการหายของแผล บางครั้งสองข้างอาจจะหายไม่พร้อมกัน มีข้างหนึ่งช้า มีข้างหนึ่งเร็ว แต่หน้าที่ของเราก็คือดูแลมันให้ดีให้เท่าๆกันทั้งสองข้าง และอาการที่สี่ คืออาการตาแห้ง บางครั้งคนมีตาสองข้างก็จริง ไม่เท่ากันข้างหนึ่งแห้งกว่าอีกข้างหนึ่ง หมอตุลบอกเลยค่ะ บางทีเราต้องดูสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ โดยเฉพาะแอร์เป่าใส่ด้านหนึ่งมากกว่าในที่ทำงาน ลองมองดูช่วยกัน แต่การหยอดยานั้นไม่จำเป็นต้องหยอดต่างกันหรอกค่ะ ก็หยอดเยอะสองข้างได้ จะเห็นว่าการดูแลตาเนี่ยนะคะของเราเนี่ยเราควรจะดูแลตาทั้งสองข้างเท่าๆกัน แม้ว่าความรู้สึกของเราต่อตาที่สองข้างนั้นจะต่างกัน และความแตกต่างของสองข้างเป็นเรื่องธรรมดาไม่ต้องตกใจถ้าข้างหนึ่งจะต่างจากอีกข้างหนึ่ง แต่แนะนำว่าให้ดูเข้าไปเลยด้วยกัน พร้อมๆกันใช้คู่ไปเลยค่ะ อันนี้เป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนพึงกระทำนะคะ ในวันนี้มาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับความไม่เท่ากันของอวัยวะที่มีสองข้างก็คือดวงตา แล้วก็ไม่ต้องตื่นเต้นค่ะ ดูแลตัวเองเหมือนปกติเลยนะคะ ส่วนตอนหน้า YouTube ของหมอจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวคอยติดตามค่ะ อย่าลืมนะคะ เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการรักษาสายตา ศิลปะ และพาเที่ยวอาทิตย์ละครั้งค่ะ วันนี้หมอลาไปก่อนนะคะพวกเรา สวัสดีค่ะ